Where are you? Where are you?
ให้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ ให้พระเยซูคริสต์เป็นที่พักพิงในชีวิตของเรา
ใครเอ่ยที่ฉันจะพักพิง พิงแนบชิดพระเยซู ใครเอ่ยที่ฉันจะพักพิง พิงแนบชิดพระเยซู ฉันพิง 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 พิงแนบชิดพระเยซู ฉันพิง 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 พิงแนบชิดพระเยซู ใครเอ่ยที่ฉันจะพักพิง พิงแนบชิดพระเยซู ใครเอ่ยที่ฉันจะพักพิง พิงแนบชิดพระเยซู ฉันพิง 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 พิงแนบชิดพระเยซู ฉันพิง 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 พิงแนบชิดพระเยซู พักพิง พักพิง พักพิงอยู่ในอุ้งพระหัตถ์พระองค์ พักพิง พักพิง พักพิงอยู่ในอุ้งพระหัตถ์พระองค์ ใครเอ่ยที่ฉันจะพักพิง พิงแนบชิดพระเยซู ใครเอ่ยที่ฉันจะพักพิง พิงแนบชิดพระเยซู ฉันพั กพิง พักพิง พักพิงอยู่ในองค์พระหัตถ์พระองค์ พักพิง พักพิง พักพิงอยู่ในองค์พระหัตถ์พระองค์
พระเจ้าทรงรักเรา ทรงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อเรา นามนั้นคือพระเยซู เป็นผู้เลี้ยงที่ดี เพื่อนำเราถึงองค์พระเจ้า พระเจ้าทรงรักเรา ทรงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อเรา นามนั้นคือพระเยซู เป็นผู้เลี้ยงที่ดี เพื่อนำเราถึงองค์พระเจ้า พระเจ้าทรงรักเรา ทรงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อเรา นามนั้นคือพระเยซู เป็นผู้เลี้ยงที่ดี เพื่อนำเราถึงองค์พระเจ้า
สวัสดีครับ จี บี และ YMB เมื่อประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น คล้ายๆกับสถานการณ์ในโลกปัจจุบัน คือมีการแพร่ระบาดของโรคติดต่อรุนแรงที่เรียกว่าไข้ทรพิษ หรือฝีดาษ ซึ่งเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ติดต่อจากคนสู่คน จากการใกล้ชิดกับผู้ป่วย จากการหายใจเอาเชื้อไวรัสที่อยู่ในเสมหะ น้ำมูก หรือน้ำลายของผู้ป่วย จนทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ต่อมามีนายแพทย์ท่านหนึ่งชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด เจนเนอร์ สังเกตเห็นว่าผู้หญิงที่รีดนมวัวที่เคยติดโรคฝีดาษวัว จะไม่เป็นไข้ทรพิษ จึงได้เริ่มทำการค้นคว้าทดลอง โดยการนำหนองฝีดาษวัวไปใส่ไว้ที่ผิวหนังที่แขนของคน ปรากฏว่าคนนั้นไม่ติดโรคไข้ทรพิษ นายแพทย์เจอเนอร์เลยเรียกหนองฝีดาษวัวนั้นว่าวัคซีน ซึ่งมาจากภาษาละตินที่แปลว่าวัว นี่เลยเป็นที่มาของวัคซีนเข็มแรกของโลก จี บี และ YMB เห็นไหมครับ จากการที่คนคนหนึ่งได้ทำก็มีผลกระทบต่อประวัติศาสตร์ของโลก ทั้งด้านบวกหรือแม้แต่ด้านลบก็ตาม เมื่ออาดัมถูกสร้างขึ้น เขามีทุกอย่างที่ผู้ชายทุกคนอยากจะมีได้ เขาเดินกับพระเจ้าในสวนเอเดนที่สมบูรณ์แบบ เขามีโอกาสประหลาดใจกับความอัศจรรย์ของการทรงสร้าง เขามีการแต่งงานที่สมบูรณ์แบบเพียงหนึ่งเดียวในโลก พระเจ้าสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมให้ เขาไม่ต้องกังวลหรือสงสัยเกี่ยวกับการจัดเตรียมของพระเจ้า พระเจ้ามอบอำนาจให้เขาดูแลโลกทั้งหมด และทุกอย่างสมบูรณ์แบบ อาดัมมีทุกอย่าง อาดัมได้รับคำสั่งโดยตรงจากพระผู้สร้างของเขาว่า ผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ตามใจชอบ แต่ผลของต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วนั้นห้ามเจ้ากิน เพราะในวันใดที่เจ้ากิน เจ้าจะต้องตายแน่ ชัดเจนมาก พวกเขาไม่ควรกินผลจากต้นไม้กลางสวน แต่อาดัมและภรรยากลับยืนอยู่ตรงหน้าต้นไม้ต้นนั้นและจ้องมองมัน เมื่องูถามว่าจริงหรือที่พระเจ้าตรัสว่าห้ามพวกเจ้ากินผลจากต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้ อาดัมไม่ได้พูดเพื่อปกป้องพระคำของพระเจ้า เขาไม่ได้ช่วยภรรยาที่จะต่อสู้กับความชั่วร้ายครั้งแรกของเธอ เขาเพียงแค่มองดู แล้วก็ยอมจำนนต่อการทดลองและความชั่วร้ายนั้น ชั่ว การไม่เชื่อฟังพระเจ้าเพียงครั้งเดียวทำให้หน้าประวัติศาสตร์ของโลกพบกับความเลวร้าย โดยการกระทำที่ไม่เชื่อฟังเพียงครั้งเดียวของอาดัมได้นำความบาปมาสู่โลกที่สร้างขึ้นใหม่ บาปนำมาซึ่งความรู้สึกผิด ความพินาศ ความละอาย และสุดท้ายก็ทำให้เกิดความตาย บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียว และความตายก็เกิดมาเพราะบาปนั้น และความตายก็ได้แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคน เพราะมนุษย์ทุกคนทำบาป แต่ จี บี และ YMB ครับ อาดัมไม่ใช่คนที่ส่งผลกระทบมากที่สุดเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์โลกทั้งหมด ขอบคุณพระเจ้า เรามีชายอีกคนหนึ่ง ที่ยืนหยัดและแตกต่างอย่างมากกับอาดัม เขาเป็นคนที่มีความสำคัญมากกว่าชายคนแรก และการกระทำของเขาก็ส่งผลกระทบต่อเราทุกคนในโลกนี้ด้วย ชายคนนี้คืออาดัมที่สอง หรืออาดัมคนสุดท้ายที่ชื่อว่าเยซู อาดัมเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกด้วยบาป แต่พระเยซูทรงเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกด้วยพระคุณ เพราะว่าถ้าคนจำนวนมากต้องตายเพราะการละเมิดของคนคนเดียว มากยิ่งกว่านั้น พระคุณของพระเจ้าและของประทานโดยพระคุณของพระองค์ผู้เดียวนั้น คือพระเยซูคริสต์ก็มีบริบูรณ์แก่คนจำนวนมาก พระเยซูทำได้อย่างไร ให้ จี บี และ YMB ตอบพร้อมกันเสียงดังๆนะครับ ว่าความแตกต่างระหว่างอาดัมกับพระเยซูคือ การเชื่อฟัง อาดัมเป็นมนุษย์ที่พยายามเป็นเหมือนพระเจ้า แต่พระเยซูผู้เป็นพระเจ้ากลับมาบังเกิดเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง อาดัมไม่สามารถเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าในสวนเอเดนที่เต็มไปด้วยความสุข แต่พระบุตรของพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าพระบิดาอย่างสมบูรณ์ในสวนเกสเซมานี โอ้พระบิดาของข้าพระองค์ ถ้าเป็นได้ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่อย่างไรก็ดี อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ จี บี และ YMB ครับ การเชื่อฟังเป็นเรื่องสำคัญมาก ใน จี บี และ YMB เอง เราก็ฝึกฝน และเรียนรู้เรื่องของการเชื่อฟัง เรามีการฟังเสียงของผู้เลี้ยง หรือ officer เรามีการฝึกฟังคำสั่ง ในการฝึกระเบียบวินัย เรามักเคยชินกับผลของการไม่เชื่อฟังของอาดัมมาก จนการเชื่อฟังเป็นเรื่องที่ดูดีเกินจริง เราคุ้นเคยกับความบาปและความตาย แต่ในหนังสือพระคัมภีร์ เราเห็นชีวิตของพระเยซูคริสต์ที่มีผลกระทบต่อชีวิตของเรา การเชื่อฟังของพระองค์มีมากกว่าการไม่เชื่อฟังของอาดัม ของประทานของพระองค์ก็ยิ่งใหญ่กว่าบาปของอาดัม คนหนึ่ง นำความตายมาเหนือคนทั้งปวง แต่อีกคนหนึ่ง นำของประทานแห่งชีวิตที่ชอบธรรมให้กับทุกคน จี บี และ YMB ครับ อย่าปล่อยให้พระเยซูคริสต์เป็นวีรบุรุษที่เราไม่รู้จัก หรือเลยผ่านไป แต่ให้เรารับของขวัญ คือพระเยซูคริสต์ผู้เป็นความหวังของโลกมาในชีวิตของเรา และให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เชื่อฟังเหมือนกับพระองค์พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้าง ทรงประทานพระเยซู ผู้เลี้ยงที่ดีเพื่อทรงนำเราถึงพระองค์ พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้าง ทรงประทานพระเยซู ผู้เลี้ยงที่ดี เพื่อทรงนำเราถึงพระองค์
เกม Match Up คำต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับใคร อาดัมหรือพระเยซู จับเวลา สิบ วินาที เริ่ม